มันคือถ่ายเองได้
มันคือจากโรงแรม
ดูแอปเบลดิอ่ะยิ้มหน่อยป้า
แดด
ป้า
เฮ้ยป่า ไม่อยากยิ้มแล้วเพื่อนป่า
พี่สาวคนสวย ตอแหลมาก
โอ้อยู่กับมึงก็ต้องเป็น
อ๋อ ของว่ากูพาเป็นเหรอ
มึงไม่ได้พามึงเป็นอยู่แล้ว
อ่ะยิ้มเลย ยิ้มงามงาม ตาหวานอีกนิด อ่ะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลัง จะข้ามไปฝั่งไทยเด้อ ตอนนี้เราถ่าบ่รู้ว่าถ่าหยังน่าที่ถ่าบัตรเนาะ บัตรเรายังบ่ออกเนาะจ้ะ
เดี๋ยวบ่แม่น สามหมื่นบอกเขาหมื่น ก็แม่นได้สิบปลายล้าน
ตอนนี้ อยู่ศูนย์อบรมอยู่มุกดาหารเด้อพี่น้องปองปาย
โอ้ยยอดแม่ ข้อยไล่จนได้เจ็ดหมื่นพู้นบ่ หกหมื่นบ่ พันหนึ่งสามหมื่นอ่ะ
ไม่กินเขาวะ จะได้เบอร์ใด ฮะ เบอร์แปด อ้าว
เจ้าเจ้าก็ได้เครื่องหอมก่อน
เพิ่นอบรม
มากี่ไทยหาย
สมัครขายเต๋อน่าจะเป็นน่าจะเป็น เบอร์ได้แท้
ไป
สมัครขาย
ไปนั่งกันแน่เดี๋ยวเขาจะเอาให้ทายหูให้อย่างเดียวเลย
เออ มีประโยชน์อย่างเดียวเลยไง
ไปเฮ็ดยังเลยแล้วก็ลิ้นเอาอะไรกินแล้วก็ทายลูกให้เจ้าอย่างเดียวเลย
มืดเนาะ
ก็ยังไงเจ้าไปเที่ยวมา ฮะ เขาไปกินเขามา ไปเขาห้องน้ำไป
เต็มจอเลยนะ
ใช่ตามตัวไป
เต็มจอเลยนะ
ไปทางไปไปที่ป้าไป
ศูนย์อบรมมุกดาหารเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ารอ รอตรวจเลือดเนาะจ้ะ รอตรวจเลือด กว่าสิตรวจเลือดแล้วก็ประมาณสามสี่โมงพี่น้อง ถ้า ตรวจเลือดแล้วก็สิพากันกลับกรุงเทพ พรุ่งนี้ก็เฮ็ดงานต่อจ้า เนาะ ฮอดกรุงเทพก็พากันเฮ็ดงานต่ออีก สู้ชีวิตอีหลีเฮานี่ บ่สู้ก็บ่ได้กินเด้พี่น้อง เฮ็ดแล้วว่าสามสี่โมงพุ่นแหละ ดอกคูณพี่น้อง จะสวรรค์เหรอ
ร้อน ยังมีลมถ่ายแล้วมันจะเป็นลมอยู่แล้ว
ร้อนมากพี่น้องฮ้อนฮ้อน แดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อน แดดซะเหลือเกิน ทั้งแดดทั้งฮ้อนเนาะวงวิไลฮ้อนบ่
ฮ้อนแฮงจะเป็นลมแล้วเนี่ย
นั่นไง ฮ้อนบ่ ฮ้อนเนาะ ว้าแดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อน พี่น้อง มื้อใดสิแล้ว
ดำปานใด
คนบ้านไหน ตรวจเลือดแล้วแล้วพี่น้องตรวจเลือดแล้วแล้วเอ็กซเรย์แล้วแล้ว
เมื่อยัง
ตรวจเหี่ยวแล้วแล้ว
ยูทูบเบอร์ใหญ่ ยังไงนะคำน้อย
อย่าปากอย่าปาก อายเขา
เดี๋ยวเขาสิบ่ฮู้
เดี๋ยวเขาสิบ่เดี๋ยวเขาสิฮู้
แต่ว่าคอยขึ้นไปเขาบ่เขียนมือคอยเลย
เหลืออบรมอบรมแล้วก็กลับกทมและบาทนี้เฮา
มองอีกทีนี้
วันที่เก้าเจอกัน ที่สปปลาว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
อันนี้ อันนี้
ผู้ใดว่างมาลิ้นน้ำเด้อ วันที่เก้าเออวันที่สิบเนาะฮอดบ้าน
เรียกหยัง
เลี้ยงหยังอยากกินหยังล่ะ หูหมูบ่
เจ้าภาพก็ต้องบอกไว้ก่อนแล้วนะคะยังสิได้ไปหา
อยากกินหยังสั่งโลดบ่เกิน หนึ่งร้อยบาท มีงบแค่นั้น
มีน้ำหนักขึ้นสองโล ตายแล้วกินเยอะไปหน่อย
ค่ะ อายองเซโย
น้องคนชอบไม้นะหันมาที่ข้างใน
เตี๋ยวเตี๋ยว
หมากไม้
อยู่มุกดาหารเด้อพี่น้องมุกดาหาร
ใหญ่เนี่ยในท้องหม้อในท้องท้องท้องเบียร์น่ะ
เก็บทะเล
เย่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 แล้ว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 
ครับครับผมครับ
แต่พี่ชอบอันนี้นะตัวใหม่ บอกว่าจะอันนี้จะสวย บอกว่าจะสวย ไม่ใช่ นั่งนั่งของพี่ อ๋อ จะหยิบดู พี่ป้าบอกว่ารถสีแดง ขับขับแล้วมันร้อน มันเป็นรถยุโรปไงมันร้อน
มันร้อน
เพลงยังก็บอกนี้หน่อยห้องพลัง
คือฮ้อน
เพลงพลังไงนี่คือฟังนี้หน่อย
ใช่ไหมขยุง เออ
นี่ดอก
ฮ้อนบ่สาวพร ฮ้อน
ออนไลน์
ฮ้อนหลายสาวพรว่าฮ้อนหลายพี่น้องป้องไป เห็นบ่ตอนนี้เฮาก็อยู่ศูนย์อบรมเนาะจ้ะ
โอ้ยอยู่ไทย
แต่ตอนนี้เฮาก็อบรมแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วเป็นบางส่วนแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แล้วประมาณห้าหกคนแล้วจ้ะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายหยังแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้รอบัตรเนาะจ้ะถ้าได้บัตรถ้า อัน ได้บัตรแล้วก็ได้กลับแล้วจ้ะพี่น้องจ้าแต่บ่รู้ว่าแล้วจักโมงเนาะจ้ะนี่บรรยากาศ อยู่มุกดาหารเด้อจ้ะพี่น้องจ้าบรรยากาศจะประมาณนี้เนาะจ้ะ แดดฮ้อน บรรยากาศคืออยู่บ้านเฮาเลยพี่น้องอืม นี่จ้ะ อยู่สวนอยู่ไร่อยู่นา บรรยากาศประมาณนี้เนาะจ้ะ คิดฮอดบ้านเด้ วันที่เก้าก็ได้กลับแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วรอบัตร โอเคเนาะ เดี๋ยวรอ ค่ะ ถ้าแล้วบัตรเฮาก็สิได้กลับเนาะจ้ะ น้องรอรถมาหับเนาะจ้ะตอนนี้ก็ได้บัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนจ้ารอรถทัวร์มาหับเนาะตอนนี้ประมาณทุ่ม ทุ่มครึ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้เมิดมื้อพี่น้องอยู่ในนี้เนี่ย ตรวจเหี่ยว เอ็กซเรย์ ตรวจเลือด อบรม อบรมแล้วไปหากินข้าวแล้วก็มารับบัตรเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็นั่งรอรถมารับรถมารับประมาณสองทุ่มเนาะจ้ะ ก็นั่งรอกันจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบัตร เอ็ม โอ ยู เนาะจ้ะ แล้วแล้วพี่น้องบัตรนี้ เออนั่งเบิ่งเจ้าของ ตอนนี้นั่งท่ารถ รถมาสองทุ่ม ออกมานั่งข้างทางแล้วพี่น้องบัดนี้
เออสีนี้มันเนี่ย
ฮะ ใช้นั่งเบิ่งเจ้าของ ก็ดีเลยไง เอาโยนดอกกุหลาบขึ้นไป
เขาเรียกอะไรธุรกิจครอบครัว
อืมธุรกิจครอบครัวเรา โยนขึ้นไปมีจักดอก
มีดอกเดียว
โอ้ อืม ท่ารถพี่น้อง เกินเลเวลแล้วนะ
รถมาแล้วรถมาแล้ว
ขึ้นไหมนะขึ้น ใจเย็นใจเย็น ขึ้นนะขึ้น
ก่อนได้
อันนี้บ่ได้ขึ้นก็คืออันนี้ญาติกันญาติกัน
ตอนนี้ญาติกันค่ะ
ไม่ดู เก้าเก้า เออมองเก้ามองเก้า มองเก้าเลย เดิม อันนี้บ่แม่นนครไสแอร์ ได้อันนี้ยังนะโอ้ยยังบ่ได้ ไว้ได้ตีนเด้
ยังหน่อยบอก
อันนี้บริษัทยังนะ ใช่เหรอ
เห็นกองอยู่คนในคนสีแดงที่เราไปถึง
ที่ใส่ ได้เมื่อแล้วได้เมื่อแล้ว ดีใจไหมคุณดาว
ดีใจสิมานั่งต่อ
นั่งต่อ นั่งทั้งวันทั้งคืน พรุ่งนี้เดินทั้งวันค่ะ มือ มือแทนงานยางมืดมือ
เออ
เมื่อในนางมืดมือ อ้าววงวิไลเป็นจังไหนล่ะเจ้า
โอ้ยดีใจเด้ที่นางโหลดแม่ได้นอนแล้ววันนี้นอนได้วันนี้
นอนเนาะวันนี้เนาะ
นอนมือเห็นงานต่อ
อ้าว ขึ้นรถแล้วพี่น้อง โอ้ กล้องมันบดแจ้งเนาะเปิดไพ่ตี
ได้แล้วไฟฉุกเฉิน
นี่พี่น้องขึ้นรถแล้วเด้อพี่น้องจ๋า นครไซแอร์เด้อ ยังไม่อยากมากว่ะ ขึ้นรถแล้ว มื้ออื่นก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มื้ออื่นก็ฮอดกรุงเทพแล้วพี่น้องจ๋า สิให้เบิ่งนะนครนี่จ้ะ ขึ้นรถนครชัยแอร์เนาะจ้ะ มีทีวีให้เบิ่ง มีทีวีให้เบิ่ง แจกน้ำ น้ำส้ม แจกขนมพี่น้อง กับ
โลตัส
แจกขนม
ขาไก่
น้ำเปล่า ข้าวกล่อง ข้าวกล่องอีหยังนี่นางเบิ่งดูข้างใน เฮ้ย อ้ายตายแล้ว ทำไมเป็นเนี่ย
ห่อไว้เดี๋ยวสงกรานต์เอามาใช้
เอาเอาทิชชู่มาแล้วแล้ว
เอาเสือเห็นก็ได้เดี๋ยวคอยสักบ่ได้แล้ว
เอาทิชชู่แล้ว ทิชชู่ดึงเลยดึงเลย
เมื่อวันเฮาก็สักรถ
เออเอาเอาเอา
เหม็นแล้วเนาะ
หอมไหม
กลิ่นมันกลิ่นพัดใช่ไหม
พี่น้องเห็ดอันพัดอีหยังโมโหเหียใช่ ถุงมีถุงไหม มีป่ะถุง อัน
มีถุงบอ ขอแม่ถุงอันหนึ่ง
มีถุงไหม
เห็นไหมน้ำพัด มี
น้ำพัดเหีย
เต็มเสือเจ้าน้ำเดี๋ยวคอยสัก
ให้มันนำ
เอามาไหมตัวนี้
เฮ้ยมันได้เลยจะกิน
มาแล้วชิ้นแห้งอีก
กินชิ้นแห้งบ่ล่ะ
กินข้าวคนนี้เนี่ยคนนี้กินชิ้นแห้งเนี่ย
อ้าวไหนบอกว่าไม่กินข้าว
ไม่ได้อยากกินตัวไหน
อ๋อบอกกินข้าวผัดแต่ที่กินข้าวเหนียว โย่
เกินเลเวลนะ
<laughs> ไม่เอาอ่ะ
แต่น้องอ้วน
ใจอ้วน
น้ำหนักน้องสี่สิบเจ็ดเองนะ
แซ่บบ่
วัดมือมือเอา
แซ่บไหม ได้ล้างมือตรงไหน
กินเลย ไปอยู่เป็นตะมอยอย่าไปเริ่มติดราชการ
เอาแล้วถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะได้อย่างไร อ๋อได้เนาะ
เจ้าไปแล้วเถอะ อือ
นครชัยแอร์บริการดีเด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งน้ำมีทั้งข้าวเนาะ มีทุกอย่าง
กระดาษเปียกมันจะเอาบ้าง
ทำที่กินพี่น้องเลย
อืม
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ นั่งรถแล้วเนาะเดี๋ยวสิพากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันนอนพี่น้อง มื้ออื่นก็ฮอดกรุงเทพก็
เต็มคาราเบล
มื้ออื่นฮอดกรุงเทพก็สิทำงานแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
ได้แล้วกิน
เย้ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว บัตร เอ็ม โอ ยู ได้แล้วจ้า เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาฮอดหมอชิตแล้วยังเนาะ
ใกล้แล้ว
ใกล้จะฮอดหมอชิตแล้วพี่น้อง ฮอดกทมแล้วจ้า ฮอดกรุงเทพมหานครแล้วจ้า ตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้วเนาะ
อืม
เมื่อนี่ก็นอนแล้วเนาะ ไม่อาบ อาบก็ได้ ไม่อาบก็ได้ แล้วแต่
ไม่มาค่อย
เนาะ
ตื่นค่อยอาบก็ได้
เดี๋ยวตื่นมาทำงานค่อยอาบก็ได้ เนาะ ถ่ายรูปไหม ถามเขาไหม
มีเขาไปข้างในนะ
ไปเส้นพระรามสองแล้วก็เลี้ยวไป
เดี๋ยว แม่เดี๋ยว
มึงเขาขี่คันนี้ใช่ไหม
แม่
อันนั้นคือคันใหม่ใช่ไหม
นี่
คันนี้อ่ะ
เออ
คือเก่ามากเลย กู กู เป็นอย่างที่เหลือหมดคืนสอดแจก นี่สมบัติทัวร์นี่เข้ามาเนี่ยใช่ไหม
เนี่ย เบิ่งคันใหม่ที่เอาของเนี่ยเขาดึงสั้นออกมาเลย
โอ้
จะเลื่อนออกไป
มาตรฐานโลก
ประมาณสองนะ
ไปทางไหน
นี่เขาบอกว่ามันอยู่ตรงนี้ใช่เหรอ
หมอชิดแล้ว หมอชิดแล้ว คนบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ คนบ่ค่อยหลาย
ไปดูมาแล้ว
ตอน ตอนนี้เราก็มาฮอด อู่
ห้องน้ำ
อู่รถจ้ะ เฮา เฮาบ่ได้ถือของมาหลายเนาะนี่ ถือคนละอันเนาะพี่น้อง ก็เลย พากันไปนั่งรถเมล์หนึ่งสามแปดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้านั่งแท็กซี่มันก็สิหมดหลายเนาะจ้ะ นั่งหนึ่งสามแปดเมื่อ กิโลเก่าเนาะจ้ะ บางประกอบ หนาวอ่ะ ทำไมเราไม่นั่งบนก็ได้เหรอ ไม่ชอบ
ลงยาก
ตรงไหน
บอกเดียวไม่พอ
เกินไป <laughs> บ้าหมู ว่าวกระบาบ นั่งรถเมล์หนึ่งสามแปดเมื่อบ้านเฮา โอเค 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 โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราฮอดกทมแล้วเนาะ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะทุกคน ฮอดแล้วฮอดแล้ว